ชีวิตเหมือนเรือล่องไป มีเพศภัยรายล้อมรอบไปทั่ว คลื่นโหมโถมมาน่ากลัว ข้างหน้ามืดมัว ก็ต้องฝ่าไป ชีวิตคนเราเกิดมา
นี่ก็เป็นอีก ที่หนึ่งที่คุณลุงชัยเอาปุ๋ยของเรามาใช้กับมะนาวใช่ไหมฮะ
ครับ
มะนาวปลูกบนพื้นที่เท่าไหร่ครับคุณลุงชัย
ตรงนี้เจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่
ครับ
อ๋อ ปลูกเจ็ดไร่นี่จำนวนต้นนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สามร้อยฝาต้นครับ
สามร้อยกว่าต้นนะฮะ แล้วก็เดิมทีเนี่ยสภาพ สภาพของมะนาวเนี่ยเดิมทีเป็นยังไงฮะ
เดิมทีมันมันเหมือนก็มะนาวไม่โตอ่ะแล้วใบก็เหลืองๆแคะแกนต้นเตี้ยๆไม่โต
อ๋อต้นเตี้ยๆแคะแกนใช่ไหมฮะ ไม่โตใช่ไหมฮะ อ๋อใบมันจะเหลือง
ครับใบมันใบมันจะเหลืองๆแล้วก็มันมันไม่ค่อยแตก
ๆอ๋อ
แตกทีก็แตกน้อย
แตกทีก็คือแตกน้อยๆใช่ไหมฮะ
ๆแตกไม่ยาว
อืมแต่ก่อนเนี่ยใช้ปุ๋ย อะไรอยู่ฮะกับมะนาวสวนมะนาวเนี่ย
ผมก็ใส่ไอ้พวกปุ๋ยอินทรีย์ไอ้พวกปุ๋ยไอ้ไอ้ เคมีอ่ะ
เคมีใส่เคมี
ไอ้พวกเอ่อพวกยี่ห้า
สูตรสูตรอะไรฮะยี่ห้า
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ย
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดใส่เข้าไป
อ่า
นะฮะ
แล้วก็ไอ้พวกตาหัววัว
ตาหัววัว
สิบหกสิบหกสามตัว
สิบหกสิบหกสิบหกสามตัวนะฮะสูตรเขา
อ่า
แล้วก็ ตอนแรกเนี่ย ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเกี่ยวกับบ่อกุ้งก่อนใช่ไหม
ไม่ผมผมใช้มะนาวนี่ก่อน
แล้ว อ๋อก็คือเอาปุ๋ย
ไอ้ตัวนั้นมาที่หลังครับตัวไดแคล
อ๋อตัวนั้นมาที่หลังก็คือเอาปุ๋ยเจริญอินทรีย์ภัณฑ์ของเราปุ๋ยเม็ดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเอามาใช้กับ
ครับ
สวนมะนาวก่อนเลย
ครับครั้งแรกเลยสวนมะนาว
ครั้งแรกสวนมะนาวก่อนเลยพอเอามาใช้แล้ว เป็นยังไงฮะ ความเปลี่ยนแปลงมัน
ตอนแรกผมก็มาลองดูว่ามีเทพเขามาบอกว่า เอาทุกใส่รถมา เอ๊ผมก็ว่าเอาเอาก็เอา
ครับ ลองเอามาใส่สวนมะนาวดู
ฮะหกหกกระสอบเขาว่าดีเขาว่าสิบห้าวันก็เห็นผลแต่มันฝ่าฝ่าจะรู้ผลก็นู่นล่ะประมาณ
อืม
สองเดือนนั่นน่ะ
สองเดือนถึงจะรู้ผลใช่ไหมฮะ
ฮะ ผมก็ใส่ลองลองตอนแรกผมลองครึ่งขนาด
ลองดู
ใส่ทางปลายเข้ามาครึ่งขนาดเอ๊ะใส่ใส่แล้วมันก็แตกเอ้ยมันแตกดีนะ
ครับ ประมาณเท่าไหร่ฮะใส่
ใส่สัก
ตอนแรก
เก้าแปดร่อง
แปดล่อง
อ่าแปดร่องทางทางทางนู้นเข้ามา
กี่กระสอบฮะ
ใส่ไปหกกระสอบ
หกกระสอบ
แปดไร่ใส่หกกระสอบ
ใส่ยังไงก็คือหว่าน
หว่านเลยเนี่ยผมเอาเอาหว่านรอบๆโคนนะ
หว่าน กำมือ
ไม่กำมือหรอกเป็นจานอ่ะ
เป็นจาน
ใส่เอาจาน
จานหว่านรอบๆโคนต้นเลยใช่ไหมฮะ
เออ ตักศาสตร์ตักศาสตร์เนี่ยอยู่ในเรือก็ตักศาสตร์ขึ้นไปข้างบน
อ๋อ อ๋ออยู่ในเรือก็คือเอาปุ๋ยเม็ดของเราเนี่ย
อ่าใส่กระมัง
ใส่ ใส่ในกระมังใช่ไหมฮะ
อ่าใส่กระมังในลงในเรือแล้วก็สาด
ลงในเรือแล้วสาดเข้าไปที่โคนใช่ไหมฮะ
ฮะ
โคนต้น
สาดเข้าไปที่โคน
อ๋อ
ก็
แล้วก็หลังจากนั้นพอ
หลังจากนั้นประมาณสัก
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใกล้ๆเดือนน่ะเขาก็จะเริ่มแตกมาเอ๊ะเราก็คอยพิธี
เขาจะเริ่มแตกมา
คอยดูอยู่นานกว่าจะได้ประสบความสำเร็จคอยดูว่าการแตกของมันเนี่ยมันจะดีไหม
อ๋อ ดู การแตกของของใบใช่ไหมฮะ
อ่าของใบ
ของใบมันจะดีไหมใช่ไหมฮะ
แต่ผมใส่ของอื่นแล้วมันไม่มันแตกมันไม่ค่อยยาวไง
แตกแล้วไม่ค่อยยาว
มันแตกแล้วมันไม่ยาวมันก็ไม่ค่อยโตสิ
อืม
แล้วก็จากจากมะนาวที่แคะแกนมันก็
จากมะนาวที่แคะแกน
มันก็เริ่มดีขึ้นมันแตก
เป็นเป็นมะนาวพอแตกออกมาถ้าปุ๋ยอื่นเป็นแบบด้านๆไหม
ฮะด้านแล้วดินดินดินเขาจะ
ด้าน ดิน
ดินเขาจะแข็งถ้าถ้าใส่ปุ๋ยเค
อ๋อปุ๋ยอื่นดินดินจะแข็งใช่ไหมฮะ
ฮะเคมีรดน้ำไม่ลง
เคเคมีรดน้ำไม่ลงอยู่แล้ว
ฮะรดน้ำไม่ลง
อ๋อ
พอผมเอาปุ๋ยตัวนี้มาใส่ปุ๊บ
ครับ
เอ๊ะทำไมดินมันร่วนได้ยังไง ก็ไปถามเทพเขาบอกเฮ้ยเทพรู้สึกว่าปุ๋ยตัวนี้จะดีนะมันมันเทพเขาก็บอกว่าเออมันมีจุลินทรีย์นะอ่านะชัย
อืม
ก็จริงอย่างเขาว่านะ
มันมีจุลินทรีย์
มันมีจุลินทรีย์
ครับ
พอลงไปดินเนี่ยมันปรับหน้าดินไงแล้วน้ำท่าลดลง
อืม อ๋อ
ดินร่วนโคนมะนาวร่วน
ก็ ก็คือปกติถ้าเคมีเนี่ยลดน้ำลงไปน้ำจะไม่ค่อยลง
ไม่ลง มันก็จะเป็นแผ่นเป็นแผ่นปื้ออยู่
ดินมันแข็ง มันจะเป็นแผ่น
อ่าเป็นแผ่นอยู่หน้าหน้าดินเนี่ยน่ะหน้าดินก็จะแข็ง
อ๋อ ครับครับ หน้าดินก็จะแข็งใช่ไหมฮะ
ฮะแข็งก็จะทำให้รดน้ำไม่ลง
แต่ตัวนี้ทำให้ลดน้ำลงและดินร่วนซุยดี
ฮะดินร่วนด้วยใส่แล้วดินร่วน
อ๋อ
เนี่ยลองมา
ครับ
ดี
ครับ
ใส่แล้วได้ผลนะ
ใส่แล้วได้ผล
เนี่ย
ประมาณได้ผลประมาณกี่วันนะคุณลุงชัย
ก็ประมาณสักสองเดือนน่ะถ้า
สองเดือนเราจะเห็นเลย
อ่าสองเดือนฝ่าๆเนี่ยจะเห็นเลย
สองเดือนกว่าๆใช้เชือกสีอะไรครับของปุ๋ยตัวของเรา
จะเห็นความแตกต่างจะเห็นว่า ตอนแรกผมมาเชือกขาวก่อน
เชือกขาวก่อน
ฮะเชือกขาว
อ๋อเป็นสูตรบำรุงนะฮะแต่พอหลังจากนั้นใช้ใช้เชือกอะไรฮะ
อ่า ก็ก็ผมมาผมก็ใส่เชือกเขาเรียกว่าปุ๋ยปลามเชือกเชือกเขียว
เชือกเขียว
ใส่มะนาวลูกลูกก็จะใหญ่ด้วย
อ๋อใส่เชือกขาวก่อนนะฮะ
ปาล์ม ฮะผมใส่เชือกขาว
และหลังจากนั้นพอเอาเชือกเขียวมาใส่เนี่ยทำให้ลูกของมะนาวเนี่ย
อ่าใหญ่
ใหญ่ใช่ไหมฮะโอ้ส่งผลให้มะนาวลูกใหญ่แล้วดกใช่ไหม
ฮะลูกใหญ่ ดก
ดกโอ้
ลูกใหญ่แล้วดก
อืม
อ่า
ดีมากเลยฮะเนี่ยสภาพ สภาพแวดล้อมที่นั่งเรือถ่ายกันเนี่ยนะฮะ โอ้สภาพแล้วปกติเห็นคุณลุงชัยบอกว่าจริงๆแล้ว ก่อนที่จะรู้จักปุ๋ยเราเนี่ยมันเหลืองมากจะไถทิ้งแล้วเหรอฮะหรือจะซ่อมยังไงฮะ
ก็พวกเขามาบอกอ่ะพวกเขาว่าเฮ้ยมะนาวงี้มึงเอาอีโต้ตัดทิ้งไปเลยดีกว่า
ครับ อ๋อบอกอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ฮะเขาบอกงี้ไอ้ผมก็ว่าเอ๊ะปลูกไปแล้วจะตัดก็เสียดาย
ครับ อืมเสียค่าค่าใช้จ่ายก็โอ้เยอะนะปลูกไปแล้วจริงไหมฮะครับ
ปลูกไปแล้วก็ไม่กล้าตัดมันอ่ะไม่กล้าตัดมันก็เลยว่าเออ
อืมจะหาวิธีไหนดีที่ช่วยมัน
หาวิธีไหนอ่าพอดี เทพเขามาบอกก็เลยเอาก็เอา
ครับ
ก็เลยทดลองดู
อ๋อ ทดลองดู
อ่า
อืม
ก็เลยว่าเออทุกวันนี้ก็เลยเชื่อถือของปุ๋ย
ปุ๋ยเจริญอินทรีย์ภัณฑ์เนี่ย
เออเจริญอินทรีย์เนี่ยโอ้โหยอมรับเนี่ยผมก็ได้เพราะเจริญอินทรีย์เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ครับ ครับอืม
ตัวว่าเออใส่มะนาว
ก็คือไม่ไถทิ้งแหละ
ครับไม่ไถแล้วไม่
แล้วแล้วตอนนี้สบายเลยตอนนี้
เออเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับงาม
แล้วจะเก็บเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ก็ประมาณสิ้นสิ้นเดือนนี้แหละครับ
โอ้โหน่าจะได้เยอะนะ
ฮะ
โอ้มันออกเยอะมากเลย
คราวที่แล้วเก็บไปได้แปดสิบแปดสิบฝรั่งนะ แปด
แปดสิบกว่าลัง
ครับแปด
ปกติถ้าใช้ปุ๋ยอื่นน่ะเก็บได้เท่าไหร่ฮะ
ก็ไอ้ก่อนๆนี้ผมก็ปลูกแต่มันได้ไม่เยอะแล้วครับมันไม่ได้ใส่ เมื่อก่อนนี่ปลูกไม่ไม่ได้ขี่ตะกร้าสามสิบตะกร้ายี่สิบตะกร้า
ไม่ได้เยอะ สามกิบตะกร้าแต่ไอตัวนี้วัดได้เลย
ตัวนี้ดีฮะใส่แล้วดกใส่แล้วลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่ดกด้วยได้ขนาด
ปุ๋ยปาล์มอ่ะ
โอ้ผิวบาง
อ่า
ครับอืม
ผิวบาง
อืม แล้วก็ได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วปกติก็ผมถามหน่อยว่าคุณลุงใช้เนี่ย มันมีปัญหาเรื่องไอ้ตัวแคนเกอร์ใช่ไหมฮะมีไหม
ครับก็มีมาเหมือนกันครับ
มีบ้างใช่ไหมฮะ
ฮะ มีมาเหมือนกัน
อืมแต่ของเราเนี่ย
แต่ว่ามีก็ไม่เยอะครับไม่เยอะ
มีก็ไม่เยอะนี่ใบใบอ่อนที่เขาแตกออกเข้ามา
ครับเนี่ยเนี่ยใบเขาแตกมาจะแตกยาวเนี่ยเนี่ยจะแตกยาว
ใบแตก แตกยาวใช่ไหมฮะ
สมัยก่อนมันจะแตกแส้น
อ๋อ โอ้ครับผมจะแตกสั้นๆนี่แตกยาว
ๆฮะแตกยาวแตกยาวเนี่ยทำให้มะนาวเนี่ยโตเพราะมะนาวนี่โตแตกแตกทีโตทีอ่ะ
เอา แตกทีโตที
ครับแตกทีมันก็ใหญ่ไปทีไงมันออกมาเป็นคืบอย่างเงี้ยมันก็ไปเร็วฮะ
อ๋อ อ๋อครับผม
เนี่ย
นี่ทั้งสวนเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้ก็ใช้ ทั้งสวนเลย
ครับใช้ใส่ทั้งสวนแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวไม่กี่วันนี้ก็จะไปบริษัทไปเอาอีกแล้วเอา
ครับ ใส่ทั้งสวนเลย ไปเอาอีกแล้วนะฮะไปเอาเชือกเขียว
เอาเชือกเขียว ครับเชือกเขียวมาใส่
กะจะไปเอาเท่าไหร่ครับอีกเท่าไหร่
ก็จะไปเอาสักน่ากลัวละยี่สิบกระสอบอ่ะ
ยี่สิบกระสอบนะครับครึ่งประมาณครึ่งตันได้
อืม อ่าเนี่ยไอ
นะครับยี่สิบกระสอบ
ผมยังไปทำให้ฝั่งนู้นอีกสิบกว่าไร่
อือหือ
มะนาวทั้งหมดเนี่ย
มะนาวทั้งหมด
ก็กะตั้งใจว่า
ก็จะใช้ของเรา
ครับครับ
เริ่มต้นเลย
อ่าจะใช้
ดูซิว่าเป็นไงบ้าง
อ่าผมจะใช้ต้องเอาเล็กๆเลยเนี่ย
นะครับ เพราะเพราะเพราะไอ้สวนมะนาวสวนนี้เนี่ยก็ใช้ตัวอื่นมาก่อน
เออใช้ตัวอื่นมาเนี่ยแล้วก็มาใช้ตัวนี้แล้วก็ดีละ
ใช่ไหมฮะ อืมใช้ตัวนี้ดี
เออใช้ได้ก็กะว่าเดี๋ยวส่วนนู้นก็จะใช้นะ
นะครับ แล้วผมเปรียบเทียบดูว่าปุ๋ยเจริญอินทรีย์ภัณฑ์กับเรากับปุ๋ยตัวอื่นเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าถ้าลองลองมานั่งคิดกันเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุงชัย
แต่ผมว่าไอ้ตัวนี้จะถูกกว่ากันเยอะปุ๋ยเอ่อปุ๋ย <coughs> เคมีเนี่ยมันลูกกับพันกว่าบาท
ลูกละพันกว่าบาท
ครับพันกว่าบาท
ห้าสิบกิโล
ห้าห้าสิบกิโลพัน
ใช้ประมาณเท่าไหร่ฮะได้ประมาณเท่าไหร่ห้าสิบกิโลหนึ่งลูก
ก็ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ใส่ทีก็สี่ลูกฮะ
ใส่ทีสี่ลูก
พันกว่าบาท ห้าห้าห้า
พันกว่าก็ซัดก็ไปสี่พัน
ห้าห้าพันฝ่าขึ้นไปรวมๆหกพันน่ะ
ห้าพันกว่าขึ้นไปครับและของเราล่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็ใส่ประมาณถ้ายี่สิบกระสอบมันสองร้อยก็
ยี่สิบกระสอบ
สิบกระสอบมันก็สองพันฝ่าก็สี่พันฝ่าถูกกันเยอะ
สี่พันกว่าอืม
ถูกกันประมาณสักพันกว่าบาท
ของเราใช้อัตราส่วนเท่าเขาไหม
ก็ก็ก็จะใส่เหนือเขานิดๆอ่าไม่เยอะ
อัตราส่วน เหนือกว่าเขานิดๆอ๋อไม่เยอะ
ก็ถั่วเฉลี่ยแล้วผมใส่นี่ไปสักสิบกว่าท่อนนี่ก็ตกแล้วเราสี่ห้าลูก
สี่ห้าลูก
เพราะไอ้นี่มันสองท่อนเป็นลูกสองท่อนก็ห้าสิบโล
ครับ อ๋อสองลูกนี่ก็คือห้าสิบโลก็เท่ากับ
เออ แต่นี่ไอ้ได้ราคามันถูกกว่าไง
ปริมาณเท่ากัน ราคามันถูกกว่า
อ่ามันถูกกว่าไอ้
กระสอบสามร้อยห้าสิบก็สองกระสอบก็แค่เจ็ดร้อย
อ่า อ่ามันจะถูกกว่ามันจะตัดมาเกือบครึ่งอ่ะ
ใช่ฮะถูกกว่า โอ้โหครึ่งหนึ่ง
ถ้าปุ๋ยนั่นลูกกับพันฝ่าพันสี่พันห้า
ครับ โอ้โห
พันหกก็มีแล้วแต่ตามสูตรของมัน
อือหือ
ถ้าเรือใบนะเราเราเราพันหกอ่ะ
โอ้โห
เรือใบอ่ะการเรือใบ
นี่ติดอันดับเลยไอตัวราคาสูงด้วยนะฮะ
ฮะ เออเรือใบนี่มันแพงแพงอยู่แล้ว
แพงอยู่แล้วครับ แต่พอมาใส่นี่ก็คือเห็นความแตกต่างมัน โดยชัดเจนไม่ว่าจะเป็นใบที่มันแตกยาว
เออแล้วดงดอกเขาก็จะออกดีดอกอ่ะ
นะครับ ดอกก็จะออกดีนะครับและติดลูกดี นะครับอืม ประหยัดเงินค่าปุ๋ยของเราไปได้เยอะ
ครับเนี่ยผมก็ซื้อมาหลาย เยอะแล้วเหมือนกัน
อืม ครับผม
ก็เพิ่งใช้มาเนี่ยก็
โอเค
เมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกถ้าไม่เทพเขาไม่มาบอกก็ไม่รู้
ไม่รู้
นี่พอดีเขามา ขับรถเข้ามา
ครับ
มาถามว่า เขาโทรมาบอกก่อนน่ะพวกเขาอีกคนนึงเขาโทรมาว่าจะเอาของไปให้
ครับ จะเสนอขายปุ๋ย
เสนอ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เขาวิ่งไปที่ไหนก็ไม่มีใครเอาเลยทั้งวันเขาบอกเข้ามาที่บ้านเย็นแล้ว
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเอามาดูสิ
เอามาดูสิ
มีเท่าไหร่เขาบอกเขาอยู่ในกรถหก
โอ้เขาบอกเลยว่าไปไปเอาปุ๋ยตัวนี้ไปเสนอขายหลายที่แล้วยังไม่มีใครซื้อ
ไม่มีใครซื้อเขาไม่เชื่อนะโดนกลัวหลอก
เขาไม่เชื่อ กลัวโดนหลอกอ๋อ
พอดีว่าเอ้เราก็ดูดู
พี่น้องเกษตรกรเขาก็โดนมาเยอะกันนะเนาะ
อ่ามันโดนหลอก
เขาก็เลยไม่
เพราะว่าใส่แล้วไม่ดีบางคนก็บอกไม่เอาไม่ซื้อ เอา
อืม
บอกมีกี่ลูกยกมาเลยหกลูก
ครับ
ยกลงหมด
อ๋อ ยกลงหมดเลย
เขาก็ว่าเออ เอ๊ะมันยังไงว่าเออน้าชัยยังไง บอกเออมาลองดิถ้าไม่ดีก็ไม่เอานะ
ครับ
นี่ใช้ดีไงใช้แล้วมันดีเราก็ใช้ติดต่อมาเนี่ย
อืม ครับ
แล้วผมยังใช้ตัวหิ้วอ่ะตัวหิ้วหิ้วหนึ่งอ่ะ
หิ้ว ตัวนี้นะฮะตัวหิ้ว
ฉีดอ่าผสมฉีดฉีดกับน้ำ
ครับฉีดกับน้ำเนี่ยนะฮะ
ฉีดฉีด ฉีดแล้วลูกมันก็จะสวย
ตัวนี้นะฮะ ครับลูก
ผิวก็จะบางใหญ่
ลูกจะสวยผิวจะบางใหญ่
อ่าอ่า
และมีปุ๋ยน้ำอีกตัวหนึ่งที่ใช้ใช่ไหมเจริญอินทรีย์ภัณฑ์
ปุ๋ยน้ำตัว อ่าอ่าอ่าเคยเคยใช้อ่าอ่าเคยใช้
เป็นแกลลอน ชื่อเจริญอินทรีย์ภัณฑ์ ใช่ไหมใช้
นั่นแหละก็เคยเอามาคู่กันนี่
อันนั้นก็ฉีดเหมือนกัน
ฉีด
ผสมกัน
ครับผสมก็สองตัวเนี่ย
อัตราส่วนเท่าไหร่ฮะ
ก็ยี่สิบลิตรก็ใส่ไปฝางเนี่ย ต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ใส่ฝาหนึ่งฝาจุกมัน
ยี่สิบลิตรก็ใส่ไปฝาแต่ใช้ปุ๋ยเม็ดก่อน
ครับแต่ผมใช้ปุ๋ยเม็ดก่อนปุ๋ยเม็ดเนี่ยผมใช้มา
นำนำหน้าก่อน อ๋อ
อ่าหลายเที่ยวแล้วล่ะแล้วเพิ่ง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 จะรู้ตัวนี้เข้ามาเสนอให้ผมก็ใช้ตัวนี้ครับ
ครับ เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะใช้ตัวนี้ นะครับอืม
ก่อนๆแรกๆผมก็เอามาใช้นะตอนที่มะนาวแคะแต่มะนาวยังไม่ค่อยโตอ่ะ
ครับ อืม
ผมก็เอาตัวนั้นมาตัวนี้มาฉีดอยู่เรื่อยล่ะไก่ปุ๋ยน้ำอ่ะ
ครับ อ๋อ นี่น่าจะได้เยอะนะเนี่ย ผมว่านะ
คราวนี้นะเก็บต้องต้อง
เก็บประมาณเท่าไหร่ฮะ
สามสามวันนะสามวันสี่วันถึงก็เสร็จตรงเนี้ย
เก็บสามสี่วันจ้างคนไหม
จ้างฮะจ้างมาสองคน
จ้างมาสองคนเก็บ
สอง
น่าจะได้กี่
น่ากลัวเนี่ยเก็บคราวที่แล้วมันได้แปดแปดสิบฝาลัง
เนี่ยฮะ แปดสิบลังได้กี่ลังแปดสิบลัง
อ่า แปด
งวดนี้จะได้เยอะกว่าไหม
งวดนี้ก็สูสีนะ
สูสีกัน
สูสี
สูสีกันนี่
มองลูกมันเยอะนี่
ลูกมันเยอะนะผมเห็น
เออสูสี
ติดลูกเยอะนะติดกัน อ๋อครับโอ้ยแต่ช่วงมะนาวขึ้นนี่เป็นไงฮะเนี่ย
โหมะนาวขึ้นนี่มาคราวที่แล้วนี่ถ้ามะนาว
ถ้ามะนาวเราได้อย่างนี้นะ แล้วจะมะนาวขึ้น
แสนกว่าบาทนะ ถ้าเก็บทีเนี่ยแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทนะ
แสนกว่าไว้ข้างหลังเลย
โอ้
แสนฝ่ากองไว้ก่อนนะนะถ้าถ้าถ้าราคาลูกก็สี่ห้าบาทนะนะ
แสนกว่า สี่ห้าบาทตอนที่มันขึ้นเยอะๆนะ
ครับมันขึ้นเยอะตอนนั้นลูกก็เจ็ดบาทอ่ะ
เจ็ดบาท
เจ็ดบาท
โอ้นับได้เลย
ที่ที่สี่
ตอนนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตอนนี้มันถูกแล้วประมาณหกสิบตังค์
หกสิบตังค์ต่อลูก
นะมันลงมาเยอะ หน้านี้มันทุกทุกทุกทีละหน้าฝนมันต้องลงอยู่แล้วครับ
อ๋อ มันต้องลงเพราะเพราะ
อ่า
มันออกเยอะ
อ่ามันออกเยอะ
มันออกเยอะมันไปชนกัน
เพราะหน้าหน้าแล้งนะมันจะแพงนะ
ตลาดไม่ต้องการนะฮะ
ครับ
ครับตลาดต้องการน้อยก็เลยนี่ ครับ คือสวนมะนาว แล้วใช้พวกยาฆ่าแมลงอะไรไหมไม่ได้ใช้เลย
ก็ยาฆ่าแมลงก็มีเหมือนกันครับนานๆถ้ามันลงมากๆเราก็ฉีด
มีนานๆอืม
ฉีดฉีดเหมือนกันต้องใช้
ครับก็ต้องใช้มัน
อ่าต้องใช้
ต้องต้องต้องพึ่งพามันบ้างใช่ไหมฮะ
ครับต้องใช้มันมั่ง
แต่เรื่องเกี่ยวกับทำให้สภาพของมะนาวเราดีขึ้นก็
อืม
มีตัวนี้นะครับ
เออเนี่ยผมก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้อยู่
อืม
ของเจริญอินทรีย์เนี่ย
ครับอ่า
เนี่ยของอื่นมันไม่แตกงี้หรอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแตกเนี่ยแตกทิ้งคืบกว่า
ครับ แตกใบยาวคืบกว่า
แล้วลองคิดดูถ้ามันแตกอย่างเงี้ยสักสามเที่ยวมันจะไปเท่าไหร่
โอ
สาม้เที่ยวนี่ก็ได้เป็นศอกแล้ว
โอ้
มันจะไปเยอะ
บนพื้นที่ที่บ้านแพ้วนี่ปลูกมะนาวกันเยอะไหม
เนี่ย ก็ สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์กับเพชรบุรีนี่เพชรบุรีเขาปลูกเยอะกว่าอยู่แล้วใช่ไหม
นะ แล้วอันดับ เพชรบุรีนี่ก็ก็เยอะเหมือนกันนะแต่แต่แต่แปลงไม่ใหญ่ไงแปลงมันเล็ก
เยอะ อืม ครับ
บางทีก็สองไร่สามไร่แต่ทางนี้มันมีส่วนมากจะเยอะ
เยอะ
สิบกว่าไร่ยี่สิบไร่
อ๋อสิบกว่าไร่ยี่สิบไร่ใช่ไหมฮะ
ครับทางนู้นทางเพชรจะแปลงเล็ก
อ๋อ
ๆเนี่ย
ครับเขาก็ปลูกกันแต่ปลูกกันเยอะ
ครับ
หลายที่ ครับแต่นี่จะปลูกทีกัน ปลูกกันแปลงใหญ่ๆเลย
ครับแปลงใหญ่ๆนี่มันส่วนเขาทำกันเยอะมันทำใหญ่
สวนเขาทำกันเยอะ
แปลงก็มีถึงสิบไร่ยี่สิบไร่
อืม อืม
อะไรสิบห้าไร่ยันสี่สิบไร่
ครับอ๋อ สภาพแวดล้อมดีมาก ครับอืม